ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบางกรวยตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ที่ สอง ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี บนพื้นที่ สิบ ไร่สองงาน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการเกษตรที่มีทำเลที่ตั้งใจกลางเมืองสามารถเข้าถึงได้จากถนนนครอินทร์เลี้ยวเข้าซอยตำบลบางขนุน ภายในศูนย์มีศาลาเรียนรู้ที่สามารถรองรับผู้เข้าดูงานได้กว่า หนึ่งร้อย คน มีคณะกรรมการศูนย์ที่เข้มแข็ง แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนและมีข้อมูลประจำศูนย์ที่ครบถ้วน สพก.อำเภอบางกรวยมีแปลงเรียนรู้ของเกษตรต้นแบบ ตัวอย่างการจัดการแปลงที่เหมาะสม มีการวางผังแปลงโดยมีการปลูกต้นมะขามรอบบริเวณสวนขนาดต้นสูง สอง เมตร เพื่อทำเป็นรั้วและเป็นพืชกันลมไปพร้อมๆกันนอกจากนี้ยังช่วยกรองฝุ่นและมลพิษจากภายนอกสวนเพื่อให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพมาตรฐาน ด้านการเพิ่มผลผลิต หนึ่ง การเสียบยอดต้นต่อทุเรียนป่าที่มีระบบรากที่แข็งแรงทนต่อโรคและสภาพอากาศ ทำให้ได้ต้นทุเรียนสายพันธุ์แท้ สอง การเสริมรากทุเรียนเพื่อให้ต้นทุเรียนมีความแข็งแรง การเพิ่มอากาศในดินโดยการใส่ท่อ พี วี ซี ลงไปในบริเวณโคนต้นทุเรียนเพื่อให้ดินบริเวณโคนต้นทุเรียนไม่หนาแน่นจนเกินไป มีออกซิเจนภายในดินเพิ่มขึ้น การนำระบบน้ำสปริงเกอร์โดยจัดระดับของสปริงเกอร์เป็นสองระดับที่ความสูง สองร้อย เซนติเมตร และความสูง แปดสิบ เซนติเมตร เป็นการเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศทำให้สภาพภายในสวนมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้น การปลูกทุเรียนแบบ Air Pruning Pot เป็นการปลูกต้นทุเรียนในภาชนะที่มีรูพรุนที่ด้านล่างหรือด้านข้างรูเหล่านี้ช่วยให้อากาศไหลเวียนผ่านรากพืชได้รากพืชจะได้รับน้ำและสารอาหารอย่างเต็มที่และแก้ปัญหาความเค็มของดิน ด้านการลดต้นทุน หนึ่ง การฟื้นฟูบำรุงดินด้วยอินทรียวัตถุได้แก่ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ สอง การผลิตกิ่งพันธุ์เองด้วยวิธีการเสียบยอด ด้านการสร้างรายได้ การจัดจำหน่ายทุเรียน หนึ่ง ลักษณะที่เป็นลูก สอง ลักษณะแก่เนื้อพร้อมรับประทานและใส่กล่องบรรจุภัณฑ์กล่องล็อกกลิ่น การสร้างบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติตะกร้ากับหมาก การผลิตปุ๋ยทองหลาง การใช้เครื่องวัดค่าความเค็มของน้ำในการให้น้ำทุเรียน
สำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวยนะครับเราก็มีเป้าหมายนะครับที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับนำเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมบวกกับภูมิปัญญานะครับที่มีอยู่ในพื้นถิ่นนะครับนำไปปรับใช้นะครับแล้วก็ได้เห็นของจริงนะครับในการพัฒนาในเรื่องของการเพาะปลูกในด้านต่างๆนะครับรวมถึงนำเอากลับไปประยุกต์ใช้นะครับให้มีความเหมาะสมกับ สิ่งที่เกษตรกรทำอยู่นะครับในพื้นที่ของตัวเองนะครับ